ร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมวันพีชดักบอลรีเจนแบ็คโคเวอร์บิดเว็บโซเข้าไปใช้บริการกันได้กับที่เฟซแอดนนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยไว้ใจได้แน่นอน กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องผมมานานหลายปีบางคนอาจจะเพิ่งติดตามนะครับผมก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะครับผมเล่นเกมนี้มาทั้งหมดหกปีนะครับ คลิปนี้ขอระบายนิดนึงนะครับ ก็ ผมได้สร้างคลิป ที่ให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูแล้วก็มีรอยยิ้มมากมายนะครับมีความสุขได้เทคนิคได้สีสันต่างๆนะครับในกลุ่มวันพีชนะครับ แต่คลิปนี้ผมต้องขออภัยเพื่อนด้วยคือ ผมพ่ายแพ้ครับ ผมรู้สึกท้อแท้กับการที่ช่วงนี้โปรมันระบาด มันทำให้ผมนี่หมดกำลังใจในการเล่นมากๆเลยครับ ทำให้ผมคลิปนี้จะเป็นที่ต้องใช้โปรเหมือนกันครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ติดตามผม อย่าเพิ่งเลิกติดตามนะครับคือผมรู้สึกท้อมาก คลิปนี้ก็เลยจำเป็นต้องใช้โปรและโปรที่ผมใช้ไม่ใช่โปรแบบนั้นนะครับเป็นโปร cooldown skill ทำให้ skill cooldown แบบเนียนๆนะครับผมก็ขออนุญาตครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะได้ตามให้เพื่อนๆดูนะครับ ซะที่ไหนนั่นเองนะฮะโปรบ้าโปรบอขี้เปียกนะครับผมนะก็แน่นอนครับผมคลิปนี้ผมจะมาทำเอ่อคุซันนะครับผมที่ cooldown skill โคตรพ่อโคตรแม่เร็วนะครับผมนะอยู่ช่องนี้ต้องเป็นช่องที่แนะนำเหรียญแปลกๆเหรียญธรรมดาไม่ใช้นะครับผมเป็นเหรียญแปลกๆเท่านั้น <laughs> เออก่อนไปดูในอันนี้นะพี่ผู้นำรุ่นไรเป็นการคือซอมบี้รัฐนะครับผมขั้นต่ำไปแค่สิบบาทนะครับผมได้ถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวเริ่มต้น ไอ ดี ดอมเพชรสวยๆหล่อๆนะครับผมกับใครที่เป็นมือใหม่นะครับไม่มีเพชรไปเปิดเย็กหมดปัญหาเรื่องการดองเพชรกับซอมบี้รัฐได้เลยไปใช้บริการกันได้ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของเหรียญเซตนี้นะฮะเรียกว่าเซตคงไม่ถูกนะหน้าตามันเหมือนกันนะครับผมไม่ได้แท็กหาอะไรเลยนะก็เป็นเรื่องของเหรียญตาสิทธิเอกนะอดีตสิทธิเอกนะครับผมโจมตีศัตรูที่กำลังชิงสมบัตินะครับย่น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเรานะครับผมตีทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับผมจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราใส่ทั้งหมดสามเหรียญนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับผมคุณสมบัติคุซันเนี่ยมันจะมี passive นะครับถ้าตีศัตรูที่กำลังชิงสมบัตินะครับจะย่น cooldown หลบหลีกให้ศัตรูไปก่อนนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าตีทีนึงจะย่น cooldown คิวสอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หู โคตรตึงนะครับผมทีนี้ผมจะใช้ combo แบบนี้ถ้ามุศัตรูกำลังดึงธงอยู่พวกเอ่อจะเป็นไคซันจิก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นซาโบก็ได้นะนะครับผมผมจะใช้ ไอ เอส นะ ไอ เอส เนี่ยมันจะโจมตีต่อเนื่องนะคุณดูนะมันจะโจมตีต่อเนื่องเยอะหลายฮิตนะครับผมซึ่งพอเรากดนะครับผมถ้าศัตรูโดนเต็มนะย้ำว่าโดนเต็มนะครับผม skill สองจะกลับมา cooldown ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้โห ขนาดนั้นเลยหรือพี่นะก็เป็นเหรียญกินเกียนอีกเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับผมอย่าหาทำนะผมบอกเลยว่าใช้เซตนี้บางทีกดรัวๆนะศัตรูก็ได้แบบเฮ้ยนี่มันโปรหรือเปล่าเอาไปรายงานเราได้นะโอเคนะครับผม sup ที่ใช้ที่จริงควรใช้เจ็ดเทพนะยุคนี้คุซันแต่ผมจัดไม่ได้นะเจ็ดเทพสีเขียวคือมันผมยังไม่ร้อยนะครับผมแน่นอนครับผมอยากเติมเกมราคาถูกต้องเฟซวัยรุ่นดูไบเท่านั้นเลยนะครับผมอย่าลืมเวลาไปเติมเนี่ยบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับผมนะได้ส่วนลดสูงสุด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดจากตัวเกมนั่นเองนะครับ เอาละครับมาตาแรกกันเลยนะครับผมคลิปนี้เล่นคูซันครับนานๆผมจับตัวนี้ทีนะครับจับทั้งทีก็ต้องเปลี่ยนเหรียญเนี่ยเหรียญไม่เคยซ้ำหน้าเลยนะครับผมช่องนี้คูซันไม่เป็นไรครับจัดให้ โดนไปก่อนนะครับผมไอซ์บอลนะเรียบร้อยเนี่ย skill สองนะครับผมวางคอมเลยเขาไม่ยอมเปิดซาโบนะเขามีซาโบด้วยนะดีละเราจะได้ได้ธงโอเคไม่ได้วะมันยืนคอมอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราธงนี้ก่อนสวยยามาโตะเราสู้ได้นะครับสบายนะคุณซันไม่กลัวอยู่แล้วแตกนะครับผมเรียบร้อยยึดชมินไปก่อนสวยนะฮะ อืมโอเคธงนั้นไม่มีใครยึดเลยเว้ย ครับฝั่งเราตึงอยู่ตึงอยู่โอเคใครมาครับเป็นอืมไม่ต้องเจอพวกสายวิ่งนะโอเคมาแล้วครับซาโบ ดอชมินหนึ่งทีไปไหนวัยรุ่นเออโอเคเอาที่มาสองตัวเลยเว้ยนี่ไงแล้วก็ skill ยัดหน้าไปเลย <laughs> แตกนะครับผมอืมเออยังไงยังไงนี่ย่นไวย่นไวเห็นไหม skill มาอีกแล้วไวมากนะตัว skill สองโดนนะครับผมนี่ไอเอสเลย อืมโอเคเรากันไว้นะฮะเนี่ยครับมันเกรียนมากนะฮะแต่เมื่อกี้ซาโบเขาเคาน์เตอร์ติดเหมือนกันโดนไปก่อนโยนไวเกินมาแล้วนี่ combo ทมิน <laughs> โอ้โดนสองทีเลยแตกโอ้โหยามาโตงงอะไรวะโดนทีเดียวปะเนี่ยมันโปปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยสจิไว้ระวังโอ้สจิมันทะลุไม่ได้นะต้องใส่เลือดเยอะๆนิดนึงหนีหนีก่อนหนีก่อนไม่ได้วะเมื่อกี้มาต่อแบบอะไรวะเฮ้ยโดนไปได้ยังไงวะน่าจังหวะ โดนไปอีกทีนึงเรียบร้อยผมซันจิโอ้โหตึงๆฮะ skill อืมตามด้วย skill สอง ไอ เอส ระวังครับ ฝั่งเราตุยหมดเลยป่ะอืมโอเคอุ้ยโดนบูโฮนะกราฟกราฟเหมือน stack เขาไม่ค่อยมีนะต่อยเบาอืมโอเคเบาก็แย่แล้วโอ้โหโดนสองรอบมันมีกาแล็กซี่ว่ะถอยก่อนว่ะอืมถึงแม้จะเป็นอดีตอาจารย์เรานะฮะเราก็ไม่ประมาท <laughs> ไม่โดนโอเคนะลูฟี่ทำอะไรไม่ได้หรอกครับโดนเราแน่นอนอืมลูฟี่ทำอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวเรามี ไอ เอส นะโอ้ยไม่ถึง ไปไหนอ้าวเฮ้ยยามาโตะไปไหนอะอ้าวยามาโตะไปไหนอะ อะ ยามาโตะหายยามาโตะหายตัว <laughs> ยามาโตะหายไปไหนวะเมื่อกี้มันไปคนละด้านหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเมื่อกี้มันพุ่งมาทางนี้อืมนี่ไงโดนไปก่อนโอเคลูฟี่นะชิวๆนะผม skill สองมาแล้ว โอเค ไอ เอส ไปก่อนนะอืมถ้ามันโจมตีเมื่อกี้เมื่อกี้คือทำเหมือนเหมือนเราทำ damage นะผมใส่ลูฟี่นะเราก็ได้ ไอ เอส ด้วยนะเห็นไหมครับมันโกงนะเหรียญที่มันเกรียนมากเลยนะที่ใช้ต่อเลย <laughs> เฮ้ยมันใช้สองทีสามทีเป็นไรเนี่ยเออโอโปหรือเปล่านะครับโกงนะหลายคนแบบเฮ้ยโปปะวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมทำไมทางเกณฑ์เหรียญนี่แบบโกงมากนะโอ้โหคุณดูแต้ม เก้าพัน เลยนะผมเหรียญ <laughs> เหรียญแบบอะไรก็ไม่รู้นะ เอาละครับมาตา gameplay ต่อไปนะฮะก็ตอนนี้เราเจอตี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับอืมแต่ไม่เป็นไรครับเขาเจอเราเปิดโปรนะครับเราต้องสู้ได้แน่นอนนะ <laughs> นะแต่ต้องบอกว่าสู้ซาโบยากนะครับผมเออเหรียญนี้นะสู้ซาโบยากเพราะซาโบเวลาเรากด ไอ เอส เนี่ยมันจะเคาน์เตอร์นะครับผมมันจะเคาน์เตอร์พอดีอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้แบบเออค่อนข้างรับมือยากนิดนึงโอเคไหมอืมเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับรีวิวเหรียญให้ดูนะแพ้ชนะไม่ว่ากันส่วนตัวนี่คุซานมันเล่นไม่ยากนะครับผมถ้าเทียบเอียงเนี่ยผมว่าคุซานเล่นง่ายสุดเออไม่รู้คุณคิดยังไงนะอืมโอเคเอ้ยเดี๋ยวเติมเลือดกับฉันอย่าเติมเลือดกับฉันนี่ตีดอกนึงโอ้โหเออโดนไปอุ้ยเกือบได้ร้อยเกือบเกือบได้ต้องตีอีกทีหนึ่งนี่แน่ knockback เลยนะครับผมเห็นไหมย่นเร็วนะฮะย่นเร็วยิ่งตียิ่งย่นเลยอืมซาโบไปไหนจ๊ะอืมซาโบไปไหนไปไหน เฮ้ยแขนแขน <laughs> เห็นไหมดึงเราไม่ได้นะถ้าเกตเต็มๆซาโบดึงเราก็ไม่ไม่ได้ง่ายนะผมไม่ได้ง่ายเลยนะ โดนแบบโอ้โหแรงเกินนะผมซาโบฝั่งเรายึดไปนาง อืมโอเคถอยก่อนถอยก่อนระวังไอเอทต้องหลบนะต้องหลบ คือจริงอย่ายืนกับเพื่อนนะครับผมบางทีถ้าเพื่อนมีไฟเนี่ยไอเอทมามันโดนเพื่อนด้วยนะผมพยายามจะไม่ไม่ไม่โดนนะเอ้ย เกือบ หน่อยนะโดนไปนี่ไง combo set นะฮะอิ่มอิ่มอิ่มอืมแต่แม่งเด้งเลือดว่ะไม่ได้วะ แม่งเด้งเลือดมาโอ้จบเลยแต่ skill พี่มาต่อเลยน้อง <laughs> นี่ไงตายโอ้โหบูโน่เราก็ไหวนะครับผมให้เขายึดเลยนะแล้วค่อยยึดคืนนะครับผม นี่ยึดชมินเป็นที่เรียบร้อยอืมโดนไปก่อนไอซ์บอลเฮ้ยโดนอาคาไม่ได้นะอืมวีโคตรแรง โคตรแรงโคตรตึงนะผมจังหวะนี้ อืมโอเคไม่ได้ธงว่ะธงกลางยากนะซาโบเขาโอ้โหซาโบเขาเยอะนะครับผมอืมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะติดบูทโอเคไหวเปล่า ไหวอยู่ไหวอยู่อืมโอเคอ่าเขาเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็เสร็จโจรเสร็จโจรอุ้ยตรงกลางได้นะตรงกลางได้โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วอุ้ยมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสชนะมีโอกาสชนะอืมวางพอดี <laughs> ชนะหรือเปล่านะอาคามานะมันโอ้โหอาคาบ้าบ้าบ้าเลือดบ้าเลือดอาคาบ้าเลือดอ้าวติดน้ำแข็งตาย <laughs> โดนพอดีนะแม่โรเจอร์คนนี้เล่นดีนะครับผมจังหวะปาดพอดีนะเขาเรียกว่าโซนดีนะทีมเป็นงานโอ้โหไม่งั้นเจอตี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมอืมโอเคเขาเอาซาโบกลับมาอีกแล้ว ท้ายเกมนะเจอซาโบท้ายเกมผมจะเก็บ skill ไว้ก่อนแล้วกันนะอืมนี่ไง knockback เก็บ skill ไว้หาซาโบเลย อืมโอเคเอ้ยดอทมินหนึ่งทีโอ้โหล้ม ล้มนะเมื่อกี้ผมจะไอเอสไม่ได้แล้วนะโอเคท้ายเกมทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าท้ายเกมอืมไอเอสอีกหนึ่งทีโอ้โหเขาเคาน์เตอร์นะครับผมเห็นไหมถ้าถ้าซาโบมันเคาน์เตอร์ได้นะ แต่ก็ cooldown เร็วเหมือนกันนะครับผมโอเคจบไปนะหูชนะมาได้นะครับผมเกือบแพ้เหมือนกันนะ โอเคครับผมมา gameplay สุดท้ายนะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่อง Artornative กันด้วยนะครับผมนะจะได้มีคลิปดีๆดูทุกวันเลยนะช่วงนี้อาจจะลงเกือบแม่งทุกวันเลยนะครับเผื่อใครแบบว่าอยากดูวันพีชเกมวันพีชอะไรอย่างนี้นะครับอืมจัดให้นะ gameplay มันๆต้องช่องนี้เท่านั้นโดนไปก่อนไอ้หนุ่มเฮ้ยถอยมา อืมนี่เป็นไงนะครับ skill เสร็จก็หนีเลยนะ <laughs> โอเค วาง ไอ เอส นะเติมเกตทมินไปก่อนนะครับเพราะเพื่อนดึงสามได้นะ โอเคเกตเต็มนะคุซันผมถือว่าเป็นตัวที่ ควรมีในดีนะเพราะมันเล่นง่ายนะครับผมมันเล่นง่าย มันค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวเผื่อใครแบบว่ามีคนจะตั้งคำถามบ่อยนะพี่เอาตัวไหนคุ้มสุดนะส่วนตัวผมว่าคุซันเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยนะครับเผื่อทีมไม่มีโล่ด้วยนะเราสามารถเล่นโล่ได้นั่นเองนะ โอเคนะครับคุซันบุกพร้อมซาโบนี่คือยังไงการันตีธงแน่นอนอืมอ้าวว่าวไปทีนมาโถเอ้ยปล่อยไก่ ถอยออกมาน้องพี่เองนี่ <laughs> เห็นไหมการันตีได้ธงนะครับผมนะการันตีแน่นอนนะครับผมโอเคเราเติมเกตเลยนะเราต้องเปลี่ยนเป็นสายโล่ก่อนนะอ้าวไม่เปลี่ยนนะไอ้นี่มันยังบินอยู่โอเคเปลี่ยนเลย เนี่ยผมอะไรไม่ไปอ่ะไม่ไปสักทีอ่ะบั๊กเหรอไม่ไปสักทีน้องงู <laughs> น้องงูมันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะตัวนี้ข้อดีเลยตบน้องงูขาดมากนะครับผมอืมโอเค ซันจิเหรอวะโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยซันจิโดนไปก่อนทักทายเรียบร้อยโอ้ยโดนโซโลนะมันมาสองว่ะมันมาสองอืมลุมเหรอมาสองอันนี้โดนสองฮิต <laughs> โคตรโกงนะ cooldown เร็วมากนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะรับมือซันจิได้ไหมนะเดี๋ยวมาดูกันเหรียญนี้อืมโอเค ระวังนะจ๊ะเออได้อยู่และวางเลยไอซ์วอลนะไอเอ็ดไอเอ็ดไอวอลไอเอ็ดท่าเดียวกันนี่แหละนี่ knockback นะซันจิรับมือยากเลยครับผมนี่ดูดูดิอ่ามีโซโลดึงดิดึงดิดึงทองดิไม่ดึงไม่ดึง <laughs> ไม่ดึงธงเว้ยเออไม่ดึงธงอะไรล่ะจ๊ะโดนไปก่อนอุ้ยมันหลบได้ผมน่าจะตีมันทีนึงอุ้ยเกือบมันเตะโซโลไปแล้วมันเตะโซโลไปนะโอ้แต่มันย่นเร็วดิประเด็นมันย่นเร็วเรียบร้อยเราก็วางดิครับรออะไร <laughs> นี่ต่อยนี่ไอ้โดนไปก่อนระวังอุ้ยไม่โดนนะดึงอ่ะดึงอ่ะไม่ให้ดึงไม่ให้ดึงนะไม่ให้ดึงอุ้ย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 อืมเขาจะติดบูทว่าเราต้องรีบรีบรีบเคลียร์นะฮะรีบเคลียร์อืมสวยเด้งเลือดออกมาก่อนไม่ให้ดึงไม่ให้ดึงวิ่งอะไรวิ่งอะไรไม่ให้ดึงเออไม่ให้ดึงเขาไม่ดึงดึงไม่ได้นะเขาดึงไม่ได้เออถ้าเขาดึงเรา cooldown นะผมบอกก่อนนี่เรียบร้อยครับผมอืมโดนไปแล้วแล้วก็วาง <laughs> ฝากสองรอบ ทุเรศจริงเอองงเฮ้ยอะไรวะแต่เขาไม่รู้นะเขานึกว่าระวังรอบเดียวนะเราโปเนียนเราโปเนียนเออนี่รายงานนะจ๊ะฮะธนพีแบนพี่ไม่ได้หรอกน้องธนพีไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอกนะโอ้โหแต้มหมื่นสามนะครับผมยื้อซันจิโคตรมันอ้าวชอบคลิปนี้อย่าลืมกดคอมเมนต์ subscribe นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ